สี่สิบห้าเป็นรายการสดอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
ไปใช้เสียงสอง
เป็นยังไงวันนี้
ก็โอเควันนี้ดู วันนี้ดูดูสัมภาษณ์ของคุณแตงโอเคมากเลยอะแตกต่างจะถามแจ็คก่อนใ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 นฐานะที่แจ็คเป็นผู้ชายนะคนหนึ่งผู้ชายแท้ๆคนหนึ่ง
อ่า
แบบ ผู้ชายอ่ะเวลา แบบสมมุติเรายังรักผู้หญิงเราคือเป็นแฟนกันเป็นเป็นผัวเมียกันเลยอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆแฟนของเราแม่งโดนทำร้ายอะไรเงี้ยแบบมีคนมาทำร้ายเราต่อแต่เราไม่เห็นนะแต่ว่าแฟนเพิ่งมาบอกเราทีหลังหรืออะไรแบบเรามารู้ทีหลังแจ็คแจ็คจะทำยังไงกับไอ้คนที่มาทำร้ายต่อให้มันเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตามแจ็คทำไง
ไม่ไม่ปล่อยไว้แน่
ใช่ไหมมันมาทำคนของเราคนเรารักของเราเรายังไม่เคยทำเลยใช่ไหม
คือสิ่งที่สิ่งที่ตัวแจ็คอะงงมากที่สุดนะงงมากที่สุดและทุกวันเนี้ย
เออ อืม
ยังไม่หายความงงเลยนะ คือ ภาษานึกออกสิ ว่า ไอ้เบิร์ดเนี่ยออกมา ให้การกับ ดี เอส ไอ หนึ่ง
อืม
มึงยังไม่ให้การตรงไปตรงมา
วิ
แล้วสิ่งที่มึงทำอีก
อืม
ก็คือสิ่งที่มึงทำอีกเนี่ย
อืม
ก็หงุดหงิดใส่คนอื่น
อืม
แล้วพี่แตงเนี่ย เขาเลิกกับโมมาตั้งนานแล้ว
ตาย
แต่ดูสิเขายังเดินหน้าต่อเขายังแบบเสียง ทำทุกอย่างต่อ
แล้วคุณแตงนะไม่ใช่แค่เลิก
ทั้งทั้งที่เขาไม่อยาก ไม่ไม่ยุ่งก็ได้นะจริง
ไม่ใช่แค่อดีตแฟนอย่างเดียวนะเขามีครอบครัวเขาแล้วเขามีครอบครัวใหม่อะไรใหม่แล้วนะเขา เขายังไม่เขายังรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรา มันเป็นสิ่งที่เขาควรที่จะทำพึงกระทำเลยถูกป่ะเออ
ๆใช่ แต่คือดูดูสันดานมันไปแปะสติกเกอร์สถานที่ต่างๆนานาโฆษณาโปรโมท
อืม ก็ไม่ควรทำ
คือไม่ควรทำอ่ะเพื่อทำอะไรอ่ะไปแปะสติกเกอร์ตรงนั้น
ทำไปทำเพื่ออะไรวะ
เอา ก็โปรโมทไงโปรโมทขายกัญชาไง เออ
เออ
จะทำไปเพื่อ
เนี่ย บอกเขาบอกแล้วว่าเขาจะทำตามใจเขาเอง
ก็ อีกอย่างหนึ่งนะที่อ่ะกูฟัง
อืม
แม้แต่ไอ้เบิร์ดอ่ะหรือมอมีนาเนี่ยกูเปิดวิดีโอคอลนะจากไลน์แตงโมนะ
บอกโอ้ที่แรกว่าจะถามแหละแต่ก็ไม่ถามดีกว่า
เออโอ้ย
ไปจัดการมันเองเลย
กูแบบกูฟังแล้วมีคนส่งมาว่า บางเคยคุยกับมันนะบ่อยเหรอแจ็คบอกไม่คุยแค่คุยแบบไม่กี่ครั้ง แต่ที่มันบอกนะมันทักไลน์แจแตงโมมานะมันบอกว่าอาส่งหลักฐานมาสิมีอะไรกูบอกกูไม่ให้ ไอ้เพื่อนแตงโมที่มาแบบแสดงตัวว่าเป็นเพื่อนเพื่อนเนี่ยกูบอกกูไม่ให้
อืม เออ
คนอื่นนะกูให้หมดแต่พวกมึงอะกูไม่ให้
เออ เออ เออ
ไปไกลตีนไป
เออ
กูด่ามันเยอะกูด่ามันชิบหาย แต่แค่กูด่ามันเนี่ยกูด่าทางโทรศัพท์กูด่าเลยกูไม่พูดแบบกูไม่องคม
เออ
คือ กูรู้สึกว่าเอ้แต่ละคนที่ออกมาทำเนี่ยแต่ละคนที่ออกมาพูดเนี่ย พวกมึงคิดว่าเขาแบบเป็นญาติเป็นอะไรกับแตงโมเหรอไม่ใช่
อืม
อ่ะของของยังฮิปโปเนี่ยโอเคยังมีประโยชน์ที่ออกมาพูด
จริง
อ่ะแต่ของเอไอไอพุดเดิ้ลดูสิ
ไม่อยากพูดกูไม่ชอบกูก็
พลอยถามใครพลอยเราโอ้ยแต่งตัวนอนอยู่ที่ร้าน กูนี่แบบ กูแบบโมโหเลยนะกูแบบมึงอยากจะแบบพูดคำนี้ อยากจะใช้มุกแบบเมื่อสามปีที่แล้ว ว่าอยากจะให้แบบโอ้ยทัวร์ต้องอยู่เชิญกลับมาหาบังแจ๊คกูบอกโอ้ฝันไปเถอะ คุณดูเขากินข้าวเขาไม่ได้กินหญ้ามึง
เออ
ถูกไหมล่ะ
เมื่อวานมันก็ไปออกรายการมาเว้ยอีชื่อเหมือนหมาเออกูก็แต่กูแต่กูก็ไม่ได้ฟังว่ามันพูดอะไรบ้าง
อ่า
เออ เด็กๆเด็กๆชื่อไอ้หนุ่มว่าไม่รู้ โตมาหน่อยแต่ถ้าเป็นชื่อชื่อชื่อ งงนี่ไม่หายเลยคนคนเราอยู่ดีๆก็อยากเหมือนชื่อเหมือนหมาก็งงเหมือนกันนะ อ่ะมึงก็กูก็แปลกมึงไปคุยกับมันได้ไงไปคุยกับมันทำไมอ่ะเออแล้วมึงเชื่อไหมว่ากูเคยทัก
เพราะว่ากูเจอลายมันไง
อ๋อ กูเคยทักไปหามันมึงเหรอ
กูเจอลายมัน เออ เออ
กูเคยทักไปหามันมันไม่ยอมตอบกูมันบอกว่าเดี๋ยวมานะคะไลฟ์อยู่แล้วมันก็หายไปเลยหมดแล้วกูทักไปอีกสองสามวันติดมันก็ไม่อ่านกูเลยเว้ยแล้วกูก็ทักไปหามีฮิปโปฮิปโปเขาก็บอกว่าอีฮิปโปมันบอกว่ามันกลัวกูกูถามแล้วกลัวกูทำไม
เออ
กูยังไม่ได้ถามอะไรเลยกูกำลังจะถามมันว่ามันว่ามันอะรู้จักกับอีโมหรือสนิทกับอีโมเหรอทำไมถึงไม่เรียกพี่โมทำไมถึงเรียกว่าแตงโมว่าโมธรรมดาเรียกเหมือนเพื่อนเล่นหรือมันอายุเยอะกว่า
มันเป็นรุ่นน้อง
มันเป็นรุ่นน้องเราใช่ไหมมันเป็นรุ่นน้องพวกกูอีกมันเป็นรุ่นน้อง
เอาเหรอ
แต่หน้ามันแก่แค่นั้นแหละ
อ๋อหน้าไปไกลมันในตาเหลือก
เออ ทำไมแล้วมันสนิทแต่ตอนเรียนยังไม่สนิทกูยังไม่เคยเห็นมันเลยไม่งั้นกูก็รู้จักมันแล้วดิกูกูรู้จักกับโมกูอยู่กับไอโมมาทำไมงั้นกูก็รู้แอนนาฮิปโปเนี่ยกูรู้จักแต่อีเนี่ยกูไม่รู้จักกูก็งงเหมือนกันไปให้ความสำคัญกับมันทำไม งง
มัน
แล้วกูจะคุยกับอย่าให้อย่าให้กูเจอกันละกัน
คือ ที่มันไปก็ไม่ได้ประโยชน์ด้วยนะมันที่มันไป ดี เอส ไอ เนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างเลยนะ
เออ
คือคำพูดของแต่ละคำพูดมันเนี่ยที่มันออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย ที่ไม่ไปมันที่มันไป ดี เอส ไอ เนี่ย
ดูดิมันไปให้มันไปดีเอสไอเนี่ยมันแต่งตัวเต็มเลยไม่เห็นเหรอมันแต่งหน้ามัน
เออ
มันอาจจะเอออ่ะมึงดูจุดประสงค์มันดิแต่งหน้าแต่งผมทำหูเต็มเลยแล้วดูอีฮิปโปแต่งดิ
ธรรมดาเหมือนคุณนอนนอนเพิ่งตื่นอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นแหละ
ฮิปโป เออมึงดูจุดประสงค์คนเรามันก็ต่างกันแล้ว มันแหมเตรียมตัวแต่งหน้าทำผมหูอย่าง สีขาวล้วนเป็นสีแบบโอ้โห งงอย่าให้กูเจอกูบอกแจ็คกูบอกเลย
ชิบหายเลยเดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์นี้นะเดี๋ยววันนี้อาจารย์ปานเทพจะเปิดรายการใช่ปะ
เออ
ก็เวลาไทยก็วันเสาร์น่าจะวันเสาร์ช่วงวันเสาร์ช่วงบ่ายๆอ่ะ มึงตื่นให้ทันนะเดี๋ยวกูจะเปิดประเด็นให้แบบหนักๆอ่ะสองสามประเด็นอ่ะ
เอา วันไหนวันไหนพรุ่งนี้เหรอ
วันเสาร์วันเสาร์ตี
วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์
เวลาไทยอ่ะ
เออได้กูจะกล้าเลย
เอาไหม
เอากูเฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอกูอะไรอย่างงี้กูแม่กูแบบขับกูเคยประกาศอยู่ใน TikTok นานแล้วว่ากูไม่ชอบคนนี้กูไม่เขาไม่ได้ทำอะไรให้กูหรอกแต่กูไม่ชอบมันเพราะกูไม่ชอบความสัมพันธ์ของอะไรของมึงมึงมาวุ่นวายอะไรกับความสัมพันธ์
พูดแล้วมันบอกว่าหนูก็เป็นพยานในชั้นศาลเลยนะคะเหมือนกับพี่หนุ่มมึงหาข้อมูลให้จริงก่อน
มันขึ้นศาลไหมเหรอ ไม่ขึ้นอีฮิปโปขึ้นคนเดียว
มันบอกมันเป็นพยานในชั้นศาลให้กับพี่หนุ่มมันที่พี่หนุ่มเป็นพยานอยู่กูก็เลยแบบมึงหาข้อมูลมาให้จริงก่อนพี่หนุ่มเขาไม่ได้เป็นพยานในชั้นศาลเขาเป็นพยานบอกเล่าในชั้นพยานพนักงานสอบสวน
เออ
แล้วมึงเอาข้อมูลมาจากไหน
อืม
ไอ้ที่พี่หนุ่มมันไม่พูดเพราะว่าพี่หนุ่มมันมีข้อเสีย
เออ
เพราะแกมีทนายคนเดียวกันแล้วแกเสือกไปเชื่อไอ้ไอ้นักข่าวที่จะไปเจอวันที่ยี่สิบเนี่ย
อืม
เออแกเสือกไปเชื่อไอ้นักข่าวคนนี้ ไอ้นักคุในนักข่าวคนเนี้ยที่กูเปิดประเด็นไปแล้วนะ ที่มันบอกว่าวันที่ยี่สิบต้องไปเจออ่ะ ดี เอส ไอ เนี่ยแต่แต่เดี๋ยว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 มันไม่ไปเจอนะมึงเจอกูแน่
เออ เออ เอ้ยแจ็คหมั่นเคี้ยวเหมือนกันกูเลยเห็นป่ะ
เอาจริง
บ้ามันมันมันหมั่นเคี้ยวเหมือนกันกูแม่งหมั่นมากเลยกูตามกูยังพูดกับเพื่อนกูเลยว่าอย่าให้กูเจอนะอีเนี่ยกูบอกเลยนะกูจะถามเลยแล้วไปเที่ยวพูดกับคนนั้นคนนี้ว่าแบบกลัวพี่แป๊ะกลัวพูดเหมือนกูไปทำอะไรมันแล้วคนอื่นก็จะคิดกับกูยังไงว่ากูยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยแม่งหมั่นเคี้ยวจริงๆนะอีเนี่ย
ๆมันแบบกูแบบ
ทำหน้าทำตาจีบปากจีบคอพูดอืม
มึงว่ากูกูฟังแล้วนะมึงว่ากูกูโอเคกูฟังอยู่
เออมันพูดคือมึงเลย
แต่มึงอะเสือก ไปพูดประเด็นอะไรที่แบบพอมันพูดนะว่ามีคนคนนึงแหละค่ะว่าส่งว่าจะมีหลักฐานนี่หลักฐานนู่นแต่พูดไม่ได้มึงพูดไปเถอะไอ้ห่า
แต่พูดไม่ได้
มึงพูดไปเถอะมึงความหมายกู
เออ
แต่มันมันบอกแบบ เดี๋ยวแบบเออประมาณนี้ละแล้วทีเนี้ยบังแจ็คได้โทรศัพท์แล้วก็เราก็โทรไปแล้วก็ขอข้อมูลมึงกูเป็นคนที่ติดต่อไปหาทุกคนทางไลน์ คนที่กูไม่ติดต่อหาอ่าเคยเจอเคยเคยเจอเบอร์พี่ตาเอ่อพี่แตงใช่ไหม
เออ เออ
แต่กูไม่ได้ติดต่อหาแกเพราะ กูไม่เห็นแกมีอะไรเกี่ยวข้องกับคดีหรือว่าแกไม่ได้เห็นแกติดต่อหาแตงโมอะไรประมาณนี้
อืม
แต่พอเจอไอ้หาเนี่ย อีนี่เนี่ยโอ้โห มันออกมาพูดสักแบบ หรูหราเลยนะ
เออมันพูดให้ตัวเองดูดีและตัวเองอะเก็บงำความลับอะไรไว้เพื่อจะให้นักข่าวถามมันต่อว่าสิ่งที่มันรู้มาแล้วใครส่งมาเนี่ยแบบว่าคนที่บุคคลเป็นปริศนาส่งรูปมาอะไรส่งหามันอะส่งอะไรคนก็ได้ถามมันมันเล่นแง่อย่างนี้มึงเชื่อกูไหมเออกูว่ามันเล่นเกมแบบนี้อืม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเจอกูแน่
เพราะมันรู้มึงอยู่ต่างประเทศมึงมามึงฟ้องอะไรมันไม่ได้มึงทำอะไรมันไม่ได้มึงก็น่าจะจะพูดในเชิงนั้นแหละเพราะว่าคำพูดมันอ่ะมันจะทำให้กูคิดเลยว่าเป็นมึงแน่นอนเออแล้วกูก็ไปถามเว้ยถามกูก็ไปถามคนอื่นที่ที่รู้จักกับมันอ่ะกูถามอ่ะไอ้ใครเป็นคนนั้นมันอ่ะเห็นเขาเห็นมันบอกกูว่าเป็นบังแจ๊กว่าเห็นไหมกูว่าแล้วกูว่าสิ่งที่มันพูดมันมันก็สื่ออย่างนั้นแหละหลังไมค์มันก็คงจะบอกนักข่าวแบบนั้นแหละ
อ๋อ เออ อ๋อ
ส่งรูปสิบแปดบวก
มันเอามาจากไหน
มันบอกส่งรูปสิบแปดบวก
โอ้ยอีนี่นี่
กูใส่ กูใส่ว่ามึงพิศวาสอะไรมันขนาดนั้นมึง
ส่งรูปพี่สิบแปดบวก <laughs> ส่งรูป พี่มืดอ่ะควยคนดำอ่ะ
เห็นโดนเลยบล็อก แจ็คเมื่อกี้นะ เหี้ยกูตกใจใจแวบเลยเมื่อกี้ เออ นี่ฉันก็คิดว่าเธอไปมีใจให้เขาดูดิฉันก็น้อยใจดูสิบางแจ็ค
โอ้ หน้าตาอย่างนี้เหรอ
เออ
โอ้โหหน้าตาอย่างเนี้ยหมายังหน้าหน้าร้านกูไม่เอาเลย
บอกมึงแล้วเขาคนนั้นชื่อเขาน่ารักออกน้องพุดเดิ้ล
โอ้โห ขอให้กูอ่ะขอให้กูกินเหล้าแล้วกูเมาขนาดไหน กูไม่เอาอีนี่
เออ
กูไม่ใช่เป็นกูโอ้โหไม่ไม่ใช่
เขากูสาด
ไม่ใช่สายเหลืองไง
เขาเขากูสาดเขากูสาดไอ้นี่เขากูสาดไปทำหน้ามา
ใครใครใครทำหน้ามา
นั่นเขาไปทำเขาไปทำหน้ามาเยอะแล้วนะเขาสวยขึ้นเยอะ
อันนี้ทำมาทำมาแล้วเหรอ ยังชิบหายขนาดนี้อีกเหรอ
มึงใช่กูมั่นใจว่าเขาทำมาแล้วใช่ใช่ใช่
ยังชิบหายขนาดนี้อีกเหรอ
ไอ้แจ็คมึงไม่เดี๋ยวกูโดนบล็อก กูชอบมึงเออมึงไปหาวิธีแก้มันเองละกันมึงไปหาวิธีคุยกับมันเออ
ฮะ
มึงจะคุยกับมันอีกไหมถ้ามันทักมาหามึงจะคุยกับมันอีกไหมกูถาม
โอ้ยกูด่าอย่างเดียวกูไม่คุยถามมันสิ มันคุยกับกูที่
มันไม่กล้าคุยหรอกว่ามันขี้ป๊อต
ที่ไรกูด่ามันเนียนเดียวอ่ะ
มันขี้ป๊อตเชื่อกูดิ
กูด่ามันกูด่าอย่างเดียวอ่ะแค่นั้นอ่ะกูด่าแค่นั้นอ่ะ
กูยังงงเลยคนคนตามโซเชียลมันเยอะมากเลยนะมึงหูใน TikTok คนตามสองแสนด้วยสองแสนกว่า
อ๋อมีแต่ขี้โม้ไง
เขาไม่ธรรมดานะมึง เขาไม่ธรรมดา
มีแต่ขี้โม้ไง
เขาบอกเขาเป็น artist manager มัวมีนาเขาเป็นผู้จัดการมัวมีนา
อ๋อเพราะเพราะกูด่าโมมีนาไปเยอะไง
เพราะว่ามันขึ้นในนั้นนะเนาะในว่าขึ้นเป็น artist artist อ่า manager เป็นอ่าเป็นผู้จัดการศิลปินก็คือเป็นมัวมีนาแล้วก็เป็นใครอีกไม่รู้
ไอ้นางร้ายเนี่ยเอาเอาอย่างนี้นะเอกเรื่องเรื่องที่กูบอกว่ากูจะส่งสามเรื่องจะเปิด
เออ
วันเสาร์นะ
เออ
ในนั้นน่ะมีเรื่องหนึ่งที่เบิร์ตบอกว่าไม่รู้จักฆ่าคนบนเรือใช่ไหม
จำได้จำได้จำได้
มันเคยคุยกับกูมันรู้จัก
หรอ มึงเข้าใจคำว่ารู้จักมึงเข้าใจกับคำนิยามคำนี้ใช่ไหมว่ารู้จักก็คือรู้จัก รู้จักอ่ะ กับสนิทเขาสนิทหรือเขารู้จักเป็นเพื่อน
อ่ะสมมติสมมติกูรู้จักมึงนะกูก็รู้ว่าสันดานมึงเป็นยังไงกูก็จะแบบคอยบอกคนที่ใกล้ชิดกูว่าเอ้ยอย่าไปยุ่งกับมันนะมันนิสัยเป็นอย่างนี้
อ่า
แต่ถ้ากูรู้จักผ่านเพื่อนในกูอีกคนหนึ่งกูก็ไม่รู้จักนิสัยมันเป็นอย่างมันเป็นยังไงใช่ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะเข้าใจ
แต่ที่มันนะรู้จักมันรู้จักสันดานพวกนั้นมันรู้จักนิสัยพวกนั้นเป็นยังไง
ถ้ารู้จักนิสัยเนี่ยแสดงว่าก็ต้องคบกันมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
ใช
รู้จักกันมาสักระยะแล้วถึงได้รู้จักนิสัยกันบางคนนี่คือเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆก็ไม่รู้จักแค่รู้จักชื่ออย่างเดียวอ่า
่ เออ Yeah what's up? Hey, how are you? What is it?
รอแป๊บ
Banana blossom? Let me check.
ช่องกูดูไฮโซขึ้นมาทันที
Uh, what's the name? Max? Max B? All right. Thank you. เอากล้องกูตกอีกอีห่า
แล้วมึงมีหลักฐานอะไรที่จะมายืนยันได้ว่ามันไม่ใช่แค่มันมันบอกว่าไม่ตรงกันว่ามันไม่รู้จักเพราะใครๆก็พูดได้ว่ารู้จักหรือไม่รู้จักก็พูดกันแค่นี้เองเหมือนเงี้ยเฮ้ยรู้จักบางแจ๊คไหมโอ้ยกูสนิทกับมันกูเจอมาหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยคนเราก็พูดได้หมดหรือมันพูดได้หมดเลยมึงมีหลักฐานอะไรบ้างที่จะมาพิสูจน์ได้ว่ามันไม่มันรู้จักกับคนบนเรือจริงๆ
คลิปเสียงที่มันคุยกับกูมันยอมรับเอง
ยอมรับเองด้วยแต่วันนั้นมันทำบอกกับทาง ดี เอส ไอ ว่า มันไม่รู้จักกับคนบนเรือเลยรวมไปถึงกับคนที่ชื่อ X ที่ออกรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนั้นว่า ผมรู้จักแค่วันเดียว
<laughs> <laughs>
แต่กูถามคนรายการนะคนดังนั่งเคลียร์วันนั้นว่าวันนั้นที่กูไม่ออกนะกูก็พูดเรื่องนี้เรื่องคนชื่อ
อ่า
X กูถามว่าแต่เขาบอกว่าแต่คนชื่อ X ก็ เอาเบอร์เบิร์ด ให้ทางรายการนะมึงว่าคนไม่รู้จักกันคนรู้จักวันเดียวมันบอกว่าไม่มี contact กันแค่รู้จักกันวันเดียวแต่คุณ X มีเบอร์ของเบิร์ดเอาให้ทีมงานได้ แปลกไหม เออเห็นปะ
อ้าวจะรู้จักวันเจอวันเดียวกันได้ไงวะ
เออก็ไอ้เบิร์ดบอกว่ารู้จักกันแค่วันเดียวแล้วก็ไม่ได้มี contact อะไรติดต่อกันไม่ได้แลกไม่ได้แลกไม่ได้แลกไลน์ไม่ได้แลกอะไรกันเลย
อ่า
อืมแต่ทีมงานขอเบอร์ของเบิร์ดแต่ติดต่อหน่อยอะไรเงี้ยคุณ X ก็สามารถเอาเบอร์เบิร์ดให้เลยได้เลย
เอาล่ะ
เออทีมงานบอกกูแบบนี้ทางรายการคนดังนั่งเคลียร์กูถามเขาหลังไมค์เขาบอกกูแบบนี้เพราะกูถามเขาว่าวันนั้นคุณ X มาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ใช่ไหมพี่ใช่เออแล้วทำไมเบิร์ดถึงบอกว่าเขาไม่รู้จักกับคุณ X แต่คุณ X ดันไปบอกว่ารู้จักกับเบิร์ดคือยังไงเขาบอกพี่ก็ไม่รู้ว่ะแต่ว่าวันนั้นน่ะพี่ขอเบอร์จากคุณ X เบอร์คุณเบิร์ดอ่ะคุณเบิร์ดเขาก็มี contact ให้เลยเขามีเบอร์กันมึง อืมอ่ะนี่ก็แปลกแล้วเห็นป่ะเบิร์ดบอกไม่ตรงกันสักอย่างหนึ่งอืม
อ้าวทำ คือทำไมมันไปออกไปพูดอะไรที่แบบ อย่างหนึ่งที่กูบอกนะว่า อ่ะ มึงจะเป็นยังไงก็ช่างแต่พอมึงไปแล้วอ่ะ มึงไปพูดอะไรที่แบบไม่ใช่ตรงไปตรงมาเนี่ยอันนั้นแหละ
ถ้ามันมันมีอะไรกันมันไม่พูดกันหมดให้มันหมดเปลือกเลยวะให้แบบมันไม่ต้องซับซ้อนอ่ะมันจะต้องสร้างปมอะไรเพิ่มอีกกลัวนะก็คิดว่าแบบดีใจมากนะกับการที่เบิร์ดมันได้ไปพูดกับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่ามันพูดแล้วมันมันก็ทำให้เรายิ่งสงสัยจากที่จะสบายใจกับสิ่งที่มันได้พูดออกไปแล้วหรือมันพูดกับทาง ดี เอส ไอ อีกแบบนึงแล้วมันก็ลงมาพูดกับสื่ออีกแบบนึงเพื่อให้เรารู้มึงว่า เป็นแบบนั้นไหม
ก็ ก็นี่แหละเรื่องนี้แหละวันเสาร์เนี้ยกูจะเปิดทั้งชื่อเปิดทั้งนามสกุลเปิดทุกอย่างเปิดคลิปเสียง
เยี่ยม เพราะว่า หาข้อมูลเขาทำตัวลึกลับมากไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดป่ะไอ้แชทเขา ทางบ้านอาทิตย์เนี่ยเขาเคยถามไปว่าหาข้อมูลเบิร์ดให้หน่อย หาชื่อนามสกุลจริงให้หน่อยหาไม่มีเลยมึงแม่งโคตรทำตัวลึกลับเลย เออรู้จักแค่ว่าเบิร์ดเทคนิค เบิร์ดเทคนิค
แค่นี้อ่ะ
รู้จักแค่นั้นบอกพี่อาจบอกพี่อาจครับแบบหาได้แค่นี้จริงผมไม่รู้เลยว่าเขาว่าเขาชื่อจริงนามสกุลอะไรเขาเรียนจบที่ไหนอะไรยังไม่มีข้อมูลอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะไม่มีเลย อืม
แต่ตอนนี้ ดี เอส ไอ เขามีเรียบร้อยแล้วไง
ก็จะมีแล้วแหละเออสามชื่อนามสกุลแต่ก่อนหน้านี้ไม่มีไงหาไงก็หาไม่เจอ
แต่กูมีหนังสือได้กูมีหนังสือเดินทางเขาอยู่ในเครื่องแตงโมถ่ายรูป
อ๋อเหรอมีพาสปอร์ตนางเหรอ
แตงโมเป็นคุณจองตั๋วเครื่องบินให้ไง
เออ
ดูมันนะดูมันนะ
อ๋อ
ขนาดแตงโมไม่มีตังค์ แต่อยากจะพามันไปเที่ยวภูเก็ตอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ดูดูมันนะดูมันนะ
เป็นผู้ชายภาษาอะไรไม่ได้ support ผู้หญิงเลย
เดี๋ยวแค่มึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอ่ะโดนกูแน่
โม เพราะว่าโมเนี่ยไปขอพี่เดฟที่อยู่ภูเก็ตนะขอบอกพี่เดฟหนูขอหนูขอพักขอหนูขอที่พักโรงแรมฟรีได้ไหมหนูไม่มีตังค์โมโทรไปบอกอย่างนี้โมเดี๋ยวหนูจะไปหนูจะไปกับเบิร์ดสองคน ให้โมหาโรงแรมฟรีให้
กูส่ง
ผู้ชายภาษาอะไร
กูส่งรูปภาพไทม์ไลน์ทั้งหมดไปให้เรียบร้อยละอาจารย์ปานเทพเดี๋ยววันนี้เขาจะเปิดรายการ
มึงได้มีรูปอะไรบ้างไหมที่ในเครื่องที่ มันซื้อเป็นของขวัญให้โมอ่ะมึงลองหาให้หน่อยนะแล้วลองลงให้หน่อยไม่มีไม่มีเลยเหรอ
มีแต่หมอซื้อให้
ดอกไม้
มีแต่หมอเป็นคนซื้อให้
ดอกไม้สักดอกดอกไม้สักดอกหนึ่งมีไหม อืม เป็นมึงมึงเอาไหมมึงเป็นผู้หญิงผู้หญิง เหรอ
ไม่มี
ต่อให้มึงมีมึงมีกำลังที่จะดูแลผู้ชาย ก็ไม่หรอ
ไม่
มึงเคยมีผู้หญิงมาดูแลมึงแบบนี้แล้วมึงรู้สึกยังไงถ้ามีผู้หญิงจ่ายให้มึงอย่างนี้ตลอดมึงโอเคไหม
กู เป็นคนที่ ไม่เคยมี แต่ว่า สมมตินะสมมตินะตอนอยู่ที่ไทยเนี่ยมี ผู้หญิงที่จะอยากจะมาแบบ จีบหรือว่าจะเอาเงินมาแต่พอกูเป็นคนที่ สอนมาแบบนี้ไงโตมาแบบเนี้ยกูเป็นคนที่อายที่จะรับจากผู้หญิงอ่ะ
ว้า เห็นป่ะ ถ้าเป็นผู้ชายจริงๆอ่ะเนาะ
คืออายอ่ะ
หรือมากสุดก็แชร์กันก็จะ work ก็จะรู้สึกแฟร์กว่า
มึงถามเพื่อนกูอ่ะมึงถามเพื่อนกูได้เลย
ถ้าไม่มีอ่ะ แค่แชร์ยังไม่เอาเลยใช่ไหมน่ะผู้หญิงยังพูดเลยแต่ใช่ไหม
มึงถามเพื่อนกูได้เลยกูไม่เคยให้ผู้หญิงมาแชร์อ่ะ
อืม อืม
ไม่เกี่ยวว่ารู้จักวันเดียวหรือว่ารู้จักกันมาหลายปีแล้วกูอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบ
ไม่มีปัญญาเลี้ยง
ไม่ชอบ
แต่เราอะนะไม่รู้หรอกว่าดีไม่ดีแต่ได้ยินจากปากของอีพุดเดิ้ลหรืออะไรเขาเรียกว่าเขาดูแลพี่โมดีมากเลยนะดีอย่างนั้นดี
ดูแลยังไงถามมันหน่อยสิ
เออนั่นน่ะสิ
ถามมันหน่อย ฝากถามมันหน่อยใครจะมี TikTok มันนะไปฝากถามมันหน่อยว่า มึงจะรู้ได้ไงว่าเขาดูแลดี
ดูแลดีดูแลเพื่อนกูยังไงดูแลดียังไงเพราะมันดูแลดีนะเพื่อน
เอาเอาข้อมูลเอาเอาหลักฐานมาหน่อย
เออก็ใช่ไง มึงดูแลเพื่อนกูดีนะ
มือถือเนี่ย มือถือเนี่ยแตงโมเป็นคนซื้อให้
นะ ก็ใช่ไง ทุกอย่างเลยตั๋วเครื่องบินก็น่าจะเป็นอีโมที่พักก็ไอโม
แว่นตาดอกไม้โรงแรมต่างๆนานาแตงโมเป็นคนออกทั้งหมดแม้แต่ที่มันน่ะเอาเพื่อนเพื่อนน่ะเข้ามาในบ้านแตงโมและสูบกัญชากันเนี่ยแตงโมเป็นคนออกเงินให้ทั้งหมด
เด็ด เด็ด นี่แหละเขาบอกว่า โมนะมีอาการจากโรคซึมเศร้าดีขึ้นเพราะเบิร์ดกูว่าไม่ใช่หรอกเป็นเพราะมันนิ่ง แบบยอมอะยอยโมคือโมมันก็เป็นคนหนึ่งท
เดี๋ยว เดี๋ยวี่มึงอัดรายการเสร็จแล้วหลังใหม่เดี๋ยวโทรวิดีโอกันเดี๋ยวกูจะเปิดให้ดูภาพ
เนอ เด็ด
แล้ว
แม่
มึงก็ค่อยไปถามมันนะแล้วถามมันเลยนะ ถามมันเลยนะใครใครตอแหลเนี่ย
และไอโมนะ อ๋อ
เดินซอยนานาเนี่ยซอยสามอ่ะ เดินโดยใส่แค่บิกินี่อย่างเดียวนะถามมันเลยนะ
เฮ้ย พี่เบิร์ดเขาดูแลพี่โมดีรักพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดรักพี่โมมากเลยนะ โถ
ถามอ่ะถามมันอ่ะถามมันว่า
มัน
โมมีนาเป็นอะไรกับเบิร์ดอยู่
ทำไมถึงตั้งคำถามนี้ ทำไมถึงตั้งคำถามนี้
ถามหน่อย
ทำไมตั้งคำถามนี้เราก็เคยคิดแต่เราไม่กล้าคิดต่อเราไม่รู้
ถามหน่อย ถามหน่อยเบิร์ดเป็นอะไรกับโมมีนาทำไมโมมีนาต้องไปหาเบิร์ดบ่อยมาก ทำไมต้องเจอกัน โอ้ยทำไมต้องไปกินข้าวกัน
เห็นไหมนะ
ทำไมต้องไปร้านคาราโอเกะกัน
ไม่ใช่แค่นี้นะที่คิดได้มานี่กูจะบอกมึงอีเดลมานี่นี่ มันกัน
เขา
เขาบอกว่าเขาบอกตอนนั้นอ่ะมันจับจูงมือไอ้เบิร์ดไป ไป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 สอนอไปพาไปหาใช่ไหมเขาบอกมี
มึง
เลย
แปะแปะมึงฟังกู ถามมันหน่อยนะถามถามไอไอไอชื่อหมาหน่อยนะ ทำไมแตงโมเสีย ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำทำไมไปร้านคาราโอเกะกัน ร้องเพลงด่าแต่ว่าคุณแม่ร้องเพลงคุณแม่ร้องเพลงแต่ถามมัวมีนาหน่อย
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพ ซี ซี ที วี มาให้เลย
อุ้ย เฮ้ย กูชอบคำถามมึงที่มันเป็นอยู่ในใจกูกูก็สงสัยเหมือนที่มึงสงสัยกูยังพูดกับเพื่อนกูเล่นๆเลย
อ่ะกูก็ตั้งคำถามไง
จริง
เราไม่ได้กล่าวหานะเราแค่ตั้งคำถามเฉย
กูคิดนะ คือพี่เบิร์ดเนี่ยนะเขาเสียใจ เขาเสียใจเขาเขาเขาเสียใจมากๆเลยนะคะ หนูคุยกับเขาทุกวันคุยกันทุกวันไปอีกอีผู้เดินก็พูดแบบนี้หนูก็คุยกับเขาทุกวันคุยกันทุกวันทุกคนเลย
ๆคุยทุกวัน
คุยกันทุกคนเลย
คุย คุยทุกวันเรื่องอะไรรับของส่งของอ่ะ
เฮียคนดูสองพันแล้วนะมึง คนดู จริงคิดเหมือนกันแม่งคิดนี่กูคิดแล้วเว้ยกูยังพูดแล้วเขาบอกนะว่าตอนที่มีเรื่องราวใหม่ๆอ่ะ อามีนาเนี่ยโมอามีนาเนี่ยนะจับมือแบะจับมือไอ้เบิร์ด นั่นแหละ
บอกบังแจ๊คลกยก
บังแจ็คเดี๋ยวจะไป ไปถ่ายรายการละฝากติดตามรายการด้วยนะครับบังแจ๊คไปแล้วนะ
ไปไหนรายการไหน
ถ่ายรายการเนี่ย
ถ่ายถ่ายไปคุยไปด้วยก็ได้นี่
สนุกอยู่อ่ะ
เออใครเป็นโปรดิวเซอร์บอกเขาเดี๋ยวเราจะถ่ายรายการวันนี้ถ่ายผ่าน TikTok ได้ไหม
ไม่เอาฟังได้คุยได้คุยได้คุยได้
ฮะ
คุยเลย เสียสะใจจริงๆแล้วยัง
ถ่ายไป คุยไป <laughs> ฮะเปิดเผยชาวบ้านไป ใครจูงมือใครใครไปร้านร้านคาราโอเกะใครใครไปกินเหล้ากับใครใครไปนู่นนั่งสูบอะไรที่บ้านใคร
รายการหรอ เออ
ฮะ ใครเป็นเพื่อนสนิท
อู้เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวต้องหาก่อนเออเนาะ
เอาดิ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาอะ
อยากเขาอยากคุยอย่างนี้
<laughs> รับมือไหวให้นะ
ให้ phone in
รับมือให้ไหวนะ
คือเดินถ้าเกิดว่าเดินมาเลยเนี่ยให้ phone in อีให้ phone in บางแจ็คเข้าไปเลย
รถ มาลง
น่าน่าสนุกว่ะ น่าสนุกดีว่ะ
เอาเอาดิ
อีพุดเดิ้ล
เนาะน่าสนุกเนาะ
เออ จะได้เปิดจะได้เปิดว่าทำไมจับมือกัน
เออ ชอบชอบ
ตอนนี้เขาเขาคำถามใช่ไหม
แล้วแล้วพี่แป๊ะซะเขารู้อย่างว่าเขาจะต้องถาม
นี่คำถามเขา
อ๋อโอเคโอเค
นี่มาแล้วข้างนี้ที่รัก
ข้างนู้นเหรอ
อาถาน
โอ้ย
อาถานไม่ใช่นม
บอกช่วยบอกท็อปนิวส์นะว่าอย่าไปอย่าเอาลุงอะไรเกี่ยวกับคุณแม่เลยสงสารแก
ให้ ยาอะไรนะจ๊ะ
อย่าเอาอย่าเอาคลิปของคุณแม่ที่เคยแจ็คกับปะทะกับคุณแม่ไปลงเลยสงสารแก
เรามาลง
ผมไม่มีไม่มีไม่มีผมไม่เคย
รายการหนูไม่มี
เอาจริงๆนะผมเนี่ยเป็นคนที่เฮ้ยทำไมผมมีแว่น
ครับ
<laughs> ผมเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องแตงโมน้อยมากผมบอกตรงๆ
เดี๋ยวหลังจากวันนี้เดี๋ยวจะรู้เยอะที่สุดอะพี่
ถ้าไม่ได้แปะซะถ้าไม่ได้หมอพรทิพย์ถ้าไม่ได้อะไรผม ผมถนัดเรื่องการเมือง politics
เดี๋ยวไม่เป็นไรหลังจากวันเนี้ยจะเอาให้พี่เป็นพยานอีกคนนึง
อ่ะยังไม่เคยถามเลย
วาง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 
ฟังว่า
วางวางไหนวางไหนพอเฮ้อะ
ยังไม่เคยทำเลยอย่าพึ่ง
แจ็ค
โอเคแบซ่าไปอัดรายการต่อปะ
โอเคครับผมบ๊ายบายครับผมแฟนเดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะบอกบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับทุกคนครับ
โอเคบายบาย แกล้งมันอย่างนั้นแหละแกล้งแกล้งเฉยๆ ไม่แต่ว่าตอนแรกเนี่ยคิดอยู่แล้วว่าคิดตั้งแบบไป คิดตั้งไปคุยเรื่องไอ้พุดเดิ้ลตั้งนานแล้ว แต่ว่าพอดีผมมาติดงานเยอะ ติดงานแบบ ต้องไป ต้องให้คนขับรถอะต้องไปนี่ไปนู่นอะงานเยอะงานยุ่งเยอะคือคือ มีแรปเปอร์เข้ามามันช่วงหน้าหนาวหมดจะแล้วมีช่วงคอนเสิร์ตเยอะ ตอนแรกก็จะจะด่าไอ้พุดเดิ้ลตั้งวันที่มันไปให้ ดี เอส ไอ ไปให้สัมภาษณ์ที่นู่นแล้ว นะแต่ว่าทีเนี้ยมันมีบางข้อมูลที่ตัวแจ็คอะคิดว่าตัวผมอะจะเปิด หลังจากอาจารย์ปานเทพออกอากาศไปแล้วเพราะเราต้องรอให้แกออกอากาศก่อน เพราะบางข้อมูลเนี่ยแจ็คอะไม่อยากจะเปิดอันไหนที่แกเปิดไปแล้วแล้วแกไม่สามารถจะพูดชี้นามหรือเปิดชื่อได้เต็มๆเพราะด้วยกฎหมายต่างๆนานาเนี่ย แจ็คก็จะเป็นคนจัดการต่อแจ็คก็จะเป็นคนเปิดต่อให้ อย่างเช่นเนี่ยไอ้ไอ้นักข่าวเนี่ยวันที่ยี่สิบเนี่ยที่มันนัดหมายไว้เนี่ย ได้ข่าวนะว่ามึงอ่ะไปขู่ เจอเจอกูเจอแน่เจอแน่ วันเสาร์อ่ะเดี๋ยวเจอแน่ วันเสาร์เดี๋ยวเจอแน่ <laughs> เดี๋ยวไปปิดร้านต่อก่อนนะเดี๋ยวอาจจะค่ำค่ำ ค่ำค่ำของที่นี่ก็เดี๋ยวตอนอดซินเดี๋ยวไลฟ์ใหม่เดี๋ยวเมาส์มอยก่อน เดี๋ยวค่อยคุยใหม่นะ บาง <laughs> เดี๋ยวผมจะเปิดให้หมด อย่าห่วงทำไมจุมมือกันทำไมสนิทสนมกันทำไมไปร้านคาราโอเกะกันอะไรต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้หมดอย่ากังวลอย่าห่วง ไม่พลาดแน่ แต่เอาเอาไอ้เบิร์ดก่อนนะ ที่มันบอกไม่สนิทนะเดี๋ยวผมจะเปิดเปิดคลิปเสียงให้ ว่าเอาเอาอะไรมาพูดว่าไม่สนิท โอเคนะ ขอบคุณมากนะทุกคนเดี๋ยวผมไปปิดร้านต่อแป๊บเดียว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ครับผมอย่าพลาดนะเดี๋ยวผมจะประกาศไลฟ์ผมจะหน้า story ผมจะประกาศให้นะ ผมจะหน้า story ผมจะประกาศให้ว่ากี่โมง อย่าลืม ดึงเพื่อนๆเข้ามานะ